สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 56 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ 0834374753 นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แบบนี้ได้เลยนะคะนะ จะได้เห็นพระก่อนใครเลยนะ แอดไลน์อันนี้เข้ามามีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ มาวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มราคาเริ่มต้นที่ 600 บาท ของดีของเด็ดเอาไว้ท้ายคลิปนะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 600 บาทนะคะ เริ่มจากปู่ทวดค่ะนะ ปู่ทวดเป็นพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะ พี่ๆ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ 600 บาทรวมส่งค่ะ 600 บาทรวมส่งนะ ต่อมาพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จหนูได้มา2องค์นะคะ นะ ได้มา2องค์คู่กันเลยนะคะ เริ่มจากองค์นี้แล้วกันเนาะ ดูความเก่านะคะ รายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ สวยๆนะคะ นี่นะ องค์ละ600 บาทนะคะ 600 บาทนะคะ รวมส่งแล้ว ต่อมาองค์นี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ เนื้อหนึกๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มีแบบสีๆแบบนี้นะคะ นะ 600 บาทค่ะ 600 บาทรวมส่ง ต่อมาพระปิดตา พระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะ แบบนี้นะ ลงรักนะคะ ลงรักปิดทองนะคะ นานๆจะเจอสักทีนะคะ ทองเก่าๆเลยนะคะ เห็นไหม สวยๆนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ600 บาทรวมส่งค่ะ ต่อมาเหรียญนะคะ เหรียญน้องได้มา2องค์ มีหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่ค่ะดูความเก่านะ อันนี้สภาพใช้งานนะคะ สภาพท่านจะสึกนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังคงให้เห็นว่าเป็นหลวงพ่ออะไรอยู่นะคะ เก่าๆค่ะ เก่าๆ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูขอบค่ะเนี่ย600 บาทรวมส่งนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ ต่อมาเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เก่าๆค่ะ ได้มาบ้านเดียวกันนะคะ ได้มาบ้านเดียวกัน เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆเลย สภาพสึกนะคะ สภาพสึก สภาพใช้งานมาแล้วนะคะ600 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมานางพญาค่ะ นางพญาพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ นี่เลย โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะนี่ นะ เก่าๆนะ ความเก่า สวยๆเลยนะคะ เม็ดแร่ดีมากนะคะ600 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมานี่ค่ะ อันนี้พระอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เจ้าของเขาไม่ได้บอกไว้เป็นแบบนี้นะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ เนื้อหนึกๆนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ มีเส้นขนแบบนี้ออกมานะ นะคะ600 บาทค่ะ600 บาทรวมส่ง ต่อมาปิดตาค่ะ ปิดตาวัดอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่าดำๆนะ เคยเห็นแต่เนื้อเขียวๆ อันนี้จะเป็นเนื้อดำๆนะคะ ออกดำๆ เก่าค่ะ เก่า ดูได้ค่ะนี่ รายละเอียดเก่าเก่าจริงนี่ค่ะนี่ เป็นแบบนี้นะ นะคะ รอบองค์นะ600 บาทรวมส่งนะคะ600 บาทรวมส่ง ต่อมาเรามาช่วงท้ายคลิปกัน จะมีของสวยๆเลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงิน อ่ะ ปล่อยเทเหมือนเดิม ปล่อยเทเหมือนเดิมนะคะ องค์ละเป็นเลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินหนา เลี่ยมเงินลงยานะคะ ปล่อยเทเลยองค์ละ 1,500 บาทเหมือนเดิมนะคะองค์ละ 1,500 บาทเหมือนเดิม นะคะ เริ่มจากอันนี้ค่ะสมเด็จจิตรลดาเลี่ยมเงินนะคะ สมเด็จจิตรลดาเนื้ออะไรไม่ทราบหนักๆนะคะด้านหลังมีคุดต่อคุดโค้ดตัวเลขอย่างนี้นะคะ นะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะเงินแท้ นี่ค่ะ เนื้อพระเป็นอะไรไม่ทราบนะคะพี่ๆ หนักๆนะ นี่ค่ะเลี่ยมมาแบบนี้ ก็ไปแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะมีคุดนะคะตอกคุดแล้วก็ตอกตัวเลขนะคะโค้ดตัวเลข426นะคะ นี่ค่ะเป็นเลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินสวยๆนะคะ นะ 1,500 ค่ะรวมส่งนะคะ 1,500 รวมส่ง ต่อมา นี่ค่ะ หลวงพ่อโสธรหรือเปล่าไม่ทราบ ใช่หลวงพ่อโสธรนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธร นี่ค่ะเนื้อในเก่าๆเลยนะเห็นไหม ข้างในนี่คือเก่าๆเลยนะคะแล้วเขาไปเลี่ยม เนื้อเงินนี่อาจจะใหม่หน่อยนะคะเพราะว่าเขาเลี่ยมเก็บค่ะ นะคะ เขาเลี่ยมเก็บ หลวงพ่อโสธรปี2500นะคะ นี่ค่ะ เลี่ยมเงินอันนี้เป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะเลี่ยมเงินลงยา 1,500 บาท รวมส่งนะคะ ต่อมาจอบหลวงพ่อเงินค่ะจอบหลวงพ่อเงิน แบบนี้นะเลี่ยมเงินลงยาเหมือนกัน ใครได้ไปก็คุ้มอ่ะ นะราคานี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ไปนี่คือคุ้มเลยเป็นเงินแท้นะคะเงินแท้แถมเลี่ยม ลงยาอีกนะ เป็นเลี่ยมเงินลงยาแล้วดูเนื้อพระเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะเก่าๆทุกองค์เลยนะคะ อันนี้เป็นจอบนะคะจอบ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รายละเอียดชัดเจนนะคะองค์พระ นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ ด้านหลังพระ เลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงินลงยา เป็นเงินแท้นะคะ เงินแท้ เลี่ยมเงินลงยา 1,500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเลี่ยมเงินลงยาเหมือนกัน เป็นกะลาค่ะกะลาตาเดียว แกะราหู เป็นกะลานะคะ ดู ไม่ใช่เรซินนะคะ เป็นกะลา เราดูเนื้อ เรามาดูเนื้อกันดีกว่านะ เอาให้เห็นกันไปเลยนะคะ ไม่ใช่เรซินแน่นอนนะคะ เป็นแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะกะลานะ อ่ะ ด้านหลังเห็นชัดเจนไหม เป็นเนื้อกะลาค่ะพี่นะคะ ลงยันนะคะ เขียนยันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเลี่ยมเงินลงยาเหมือนเดิมนะคะ เลี่ยมเงินลงยานะคะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ หน้ากากทอง เลี่ยมเงินลงยา หลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมเงินลงยานะคะ แถมองค์พระเป็นหน้ากากทองนะคะ นี่ค่ะชัดเจนเลยนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ เลี่ยมเงินลงยา เก่าๆสวยๆนะคะ องค์พระ เงินจะใหม่หน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านนี้ได้มาบ้านเดียว บ้านนี้เขาไปเลี่ยมแล้วเก็บรักษา เก็บรักษาดี นี่ค่ะนะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ มาจบแล้วนะคะ EP 56 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะนะ ส่วนสายด่วนเข้ามาได้ 0834374753 หรือสแกน QR Code เข้ามาเพื่อแอดไลน์ได้นะคะ พี่ๆจะได้เห็นพระก่อนใครเลยนะ แอดไลน์มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมอุดหนุนกันทุกวันเลยนะคะ น้องขอบคุณมากจริงๆนะคะ แล้วเจอกัน EP ใหม่นะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ